สวัสดีครับ ว้าว ในที่สุดครับ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม สวัสดี FC แฟนคลับด้วยครับเด้อ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะฮะ เรียบร้อยครับ ภารกิจนะครับ เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์แบบนะครับ ระยะทางไปกลับ รวมทั้งหมด 800 กว่ากิโลเมตรครับ เกือบ 900 ครับ ตอนไปเนี่ยผมไม่ได้ดูนะครับ ไม่ได้จับ GPS ดูนะครับ เพราะว่าผมไปตั้ง GPS อยู่โคราชนู่นนะครับ ก็บ่ได้เบิ่งว่ามันจักกิโลนะพี่น้อง แต่ว่าตอนกลับเนี่ย ผมตั้ง GPS ขากลับมาถึงบ้านผมเนี่ย 400 กว่ากิโลครับ ฉะนั้นก็ประมาณ 800 กว่า เกือบ 900 กิโลนะครับ เรียบร้อยครับ สรุปก็คือประสบผลสำเร็จครับผม น้องอุ๋งอิ๋งบอสโจครับ กลับไปถึงงานได้ทันท่วงทีท่วงเวลานะครับ ได้ขึ้นเวทีนะครับ อันนี้ผมใช้ที่ตั้งกล้องนะครับ มันก็เลยไกลๆเนาะแน่นะครับผมเนาะ สำหรับผมนะครับก็ยินดีนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในภารกิจ <laughs> ภารกิจไฟลนก้นนะครับ เนาะ ถ้าเป็นกะคือคลิปก่อนนั่นแหละครับพี่น้อง ถ้าเป็นผู้ใดกะสิอดซอยเหลือบ่ได้นะครับ เป็นใครใครก็ทนไม่ได้เนาะ ในสิ่งที่เฮาซอยได้นะครับ กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วครับผม ก็เลยมาถ่ายคลิปบอกพ่อแม่พี่น้อง FC แหน่ เทื่อเพิ่นว่า โอ้ เป็นจั่งใดไปฮอดจอดถึง อันนี้ก็ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเด้อนะครับ ที่พี่น้อง FC นะครับ หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงนะครับผม นี่ น้องอิ๋งบอสโจ ครูหมอนอิง พี่มะเดี่ยวนะครับ ถึงงานโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ ถ้าเปรียบกับการแข่งขัน แข่งแล่นกันเนี่ย แข่งกรีฑาเนี่ยก็หมายความว่าส่งไม้ต่อแล้ววะ เข้าเส้นชัยโดยสมบูรณ์แบบครับ บ่ได้ขาดตกบกพร่องแน่นะฮะ น้องอุ๋งอิ๋งก็หลับ บอสโจก็พอได้งีบแหน่ก็ไคอยู่นะครับ ไคก็เพิ่นก็จักสิไปเฮ็ดหยังแม่นบ่ ถ่ายงานแล้ว 6 โมง เอ้ย ประมาณบ่ายโมงกว่า เทื่อเครื่องสิออกก็ทุ่มกว่า เอาเวลาก็ได้นอนบนรถก็ยังดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ได้พักผ่อนหย่อนกายนะครับ ตอนนี้สิฮอด จะถึงบ้านแล้วนะฮะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับ บ่ต้องขอบพระคุณผมดอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ เรียกว่า ส่งต่อ ส่งต่อความคิดฮอดคิดถึงครับ ส่งต่อความห่วงใยนะครับ ของ FC นะครับ ที่มีต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของบอสโจนะครับ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ นี่จักหน่อยนี่ ทีมงานเพิ่นก็สิรัวคลิปมาได้บัดนี้ คลิปน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย บอสโจนี่แหละ คลิปการแสดงต่างๆนะครับ ก็ฝากถึงยูทูบเบอร์แหละครับผม เนาะ ที่เป็นสายนอกเพิ่นน่ะ ถ่ายคลิปถ่ายหยังนะครับ ก็ให้เกียรตินะครับ เจ้าของสถานที่นะครับ ให้เกียรติเจ้าของร้านเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมมาบอกแนวนี้บ่สิขิวผมซะแล้วเนาะ ขนาดเห็นผมมาส่งมาหยังปานนี้ก็ยังมีคนขิวอยู่เด้ <laughs> ขิวก็ซ่างเพิ่นดอกว่า ผมบ่ได้ไปคิดหยังมากมายนะครับ กำลังจอดรถนะครับ ขออนุญาตจอดรถ โอ้ย ดีใจหลายวะพี่น้อง ดีใจที่มีพี่น้องมี FC นะครับ ได้ฮู้จักหลายคนหลายท่านนะครับ จะปฏิเสธบ่ได้เด้ ถ้าบ่มีน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย พ่อแม่พี่น้อง FC นี่ผมเชื่อว่าบ่ได้มาฮู้จักกันเท่าซุมื้อนี้ดอกนะครับ ฮอดบ้านแล้วครับ ต้องเฮ็ดให้เครื่องมันอันนี้ก่อน เพราะว่า มันขับไกลนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงสูงสุดเท่าที่ผมขับเลยพี่น้อง สูงสุดเท่าที่ผมขับนี่ก็คือประมาณ900กว่ากิโลนะผมไปวัดเจดีย์นี่900กว่ากิโลนะครับ ตอนนี้ยังไม่เท่ากับที่ไปวัดเจดีย์ไปวัดเจดีย์9กิโลไอ้900กว่ากิโลนะ โอเค นะครับก็ น่าจะเรียบร้อยนะครับ เติมน้ำมันพัน บอกเด็กปั๊มนะครับว่า B7 เต็มถังนะ ได้ยินว่า1,300ใครตัวบ่ไปท่วงเขาอีกว่าเอ้ย เต็มถังมันทำไม <laughs> ขีดไม่ขึ้นนะ สุดยอดครับพี่น้อง โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้นะ กะ เรียบร้อยนะครับบอสโจเพิ่งกะได้ โทรมาถามข่าวอยู่นะครับ ว่าฮอดแล้วบ่อิหยังเป็นจั่งใดนะครับ ฮักแพงเบิ่งแยงกันนะครับ พี่น้องเป็นการผมก็ถือว่าเป็นการ ส่งต่อความ อิหยังล่ะเขาเอิ้น ส่งต่อความห่วงใยล่ะ พี่น้อง FC ก็เป็นห่วงแม่นบ่ล่ะ เอ๊ะพอโจน้องอิงเป็นจั่งใดมาราธอนคักบ่ ผมก็ถือว่าเป็นการผจญภัยผมนะสำหรับผมแต่ว่าการขับรถซ้ำนี่ก็ถือว่าปกตินะครับปกติเพราะว่า ผมเดินทางได้แล้วผมชอบเดินทาง เห็นบ่คือจังผมบอกกับพี่น้องเสมอผมก็บ่คิดได้ว่ามื้อนี้ วันนี้ผมจะเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางแล้วก็ ประสบผลสำเร็จด้วยครับนี่ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับ ศิลปินบอโจอิหล่า อุ๋งอิ๋งกะไปหอนงานท่านทวงที่นะครับไม่มีใครเจ็บป่วย นะครับสวัสดิภาพทั้งคนไปส่งและก็ ผู้ที่ถูกไปส่งก็เรียบร้อยถึงจุดหมายปลายทางโอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงซ้ำนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ บอโจให้น้องอิงนะครับงานมีอีกเยอะนะครับว่าผันวาบนี้นะครับเดี๋ยวไปโพนุ่นย่ามเศร้าโพพุ่นย่ามมาแรงโพพี่ นะครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันนะครับ พบกันในคลิปใหม่ นะครับผมพี่น้องโชคดีไม่ใช่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปหาอะไรเบิ่งคลิปครับกลัวสินอนพุ่นละตีใดบุ